นบอุระอัญชลี ยกจรดเกสีวันทาไท้ อภิวาทด้วยเสียงเกล้าเนาจิตใจ กราบเบญจางคประดิษฐ์ถวายพระศาสดา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้กล่อมเกลาเกิดแกร่งกล้า เลิศพระธรรมทะเลอล้ำเทศนา ชี้ทางโปรดสัตว์ทั่วหล้าพ้นทุกภัย น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบถวายความเคารพแด่หลวงพ่อพระปัญญานันทมุนี ประธานสงฆ์วัดปัญญานันทาราม ท่านพระอาจารย์พระมหาดร.เฉลิมปิยทัสสี เจ้าอาวาส พระมหาสมพงษ์กันตธัมโม เจ้าคณะตำบลคลองหก ผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุล ตลอดถึงพระเถรานุเถระทุกรูป ธรรมสวัสดีแด่คณะสามเณรทุกรูป และเจริญพรไปยังญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทุกท่าน กับผมสามเณรภัครพลปานดิษฐ์ เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่ 32 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 24 ฉบับมหาจุฬา คุตกนิกายอปทาน พุทธาปทานชื่อปุพกรรมปิโลติ ประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าว่าด้วยบุพกรรมเก่า พระอานนทเถระ เมื่อจับประกาศประวัติในอดีตของพระพุทธเจ้าว่าด้วยบุพกรรมเก่าจึงกล่าวว่า ณ พื้นศิลาที่น่ารื่นรมย์ใกล้สระอโนดาตโชติช่วงด้วยรัตนะต่างๆ ในละแวกป่ามีดอกไม้มีกลิ่นหอมนานาชนิด พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก มีหมู่ภิกษุหมู่ใหญ่ห้อมล้อม ประทับที่นั่งศิลาอาสน์นั้น ทรงพยากรณ์บุพกรรมเก่าของพระองค์ว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงฟังกรรมเก่าของเรา เราเห็นภิกษุผู้อยู่ป่าเป็นวัตร จึงได้ถวายผ้าเก่าผืนหนึ่ง ในกาลนั้นข้าพเจ้าปรารถนาการตรัสรู้เพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรก ผลของการถวายผ้าเก่าให้ผลในความเป็นพระพุทธเจ้า ในชาติปางก่อนเราเกิดเป็นนายโคบาล ต้อนโคไปเลี้ยง เห็นแม่น้ำ ขออภัยครับ เห็นแม่โคกำลังดื่มน้ำขุ่น จึงห้ามมันไว้ ด้วยผลกรรมนั้น ในภพสุดท้ายนี้ เรากระหายน้ำ ไม่ได้ดื่มน้ำตามความปรารถนา ในชาติอื่นๆ ในปางก่อนเราเกิดเป็นนักเลงชื่อว่าปุณาริ ได้กล่าวตู่พระปัจเจกพุทธเจ้ามีนามว่าสุรภี ผู้ไม่ประทุษร้ายใคร ด้วยผลกรรมนั้นเราจึงได้เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในนรกเป็นเวลานาน เสวยทุกขเวทนาหลายพันปี ด้วยผลกรรมเก่า ที่เหลืออยู่นั้นในภพสุดท้ายนี้ เราได้การกล่าวตู่ เราได้รับการกล่าวตู่ เพราะนางสุนทรีเป็นเหตุ เพราะการกล่าวตู่พระเถระ นามว่านันทะ ผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ครอบงำอันตรายทั้งปวง เราจึงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนรกเป็นเวลานาน เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนรกเป็นเวลานานถึง100,000 ปี ครั้นได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ได้รับการกล่าวตู่มากมาย ด้วยผลกรรมที่เหลืออยู่นั้น นางจิญจมานวิการ จึง มากล่าวตู่เรา ด้วยคำไม่จริงท่ามกลางหมู่ชน เราเกิดเป็นพราหมณ์ผู้มีสุตะซึ่งประชาชนสักการะบูชา ได้สอนมนต์ให้มานพประมาณ500 คนในป่าใหญ่ เราได้เห็นฤาษีผู้น่าเกรงกลัว ผู้ได้อภิญญาห้ามีฤทธิ์มาก มายังสำนักของเรา เราจึงกล่าวตู่ฤาษีผู้ไม่ประทุษร้ายใคร ครั้นนั้นเราได้บอกศิษย์ว่า ฤาษีตนนี้มักบริโภคกามคุณ เพียงเราบอกเท่านั้น พวกมานพก็พลอยเชื่อตั้งแต่นั้นมา พวกมานพทั้งหมดไปเที่ยวหาอาหารในตระกูลทั้งหลาย พากันบอกประชาชนว่า ฤาษีตนนี้มักบริโภคกามคุณ ด้วยผลกรรมนั้นภิกษุ500 รูปเหล่านั้น ได้รับการกล่าวตู่เพราะนางสุนทรีเป็นเหตุ ในชาติก่อน เราได้ฆ่าน้องชายต่างมารดา เพราะเหตุแห่งทรัพย์ จับโยนลงซอกภูเขา แล้วโยนหินทับไว้ ด้วยผลกรรมนั้น พระเทวทัตจึงผลักก้อนหินกลิ้งลงมา สะเก็ดหินกระทบนิ้วหัวแม่เท้าของเรา จนห้อเลือด ในชาติก่อนเรายังเป็นเด็กเล่นอยู่ที่หนทางใหญ่ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงหว่านก้อนกรวดไว้ที่หนทาง ด้วยผลกรรมนั้น ในภพสุดท้ายนี้ พระเทวทัตจึงชักชวนนักแม่นธนู ผู้เป็นนักฆ่าเพื่อฆ่าเรา ในชาติก่อนเราเป็นนายควานช้าง ได้ไสช้างไล่พระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้เป็นพระมุนีสูงสุด ซึ่งกำลังเที่ยวบิณฑบาต ด้วยผลกรรมนั้นช้างนาลาคีรีเชือกดุร้าย จึงวิ่งไล่เราในกรุงราชคฤห์อันประเสริฐ ในชาติก่อนเราเป็นทหารราบ ได้ใช้หอกฆ่าคนจำนวนมากด้วยผลกรรมนั้น เราจึงถูกไฟไหม้อย่างร้อนแรงในนรกด้วยผลกรรมที่เหลืออยู่ ในบัดนี้ไฟนั้นยังคงตามมาไหม้ผิวหนังที่เท้าของเราทุกแห่ง เพราะกรรมยังไม่สิ้นไป ในชาติก่อนเราเป็นเด็กเล็กลูกของชาวประมง อาศัยอยู่ในเวตคาม เห็นชาวประมงฆ่าปลาแล้วเกิดความโสมนัส ด้วยผลกรรมนั้นเราจึงปวดศีรษะ ในเมื่อเจ้าสักยะทั้งหลายถูกฆ่า คราวที่พระเจ้าวิทูภทะฆ่า เราได้ฆ่าบริพาทเหล่าสาวกในพระศาสดาของพระพุทธเจ้า พระนามว่าพุทธะด้วยคำว่าท่านทั้งหลายจงขบเคี้ยว จงฉันแต่ข้าวเหนียว อย่าได้ฉันข้าวสาลีเลย ด้วยผลกรรมนั้นเรารับนิมนต์พราหมณ์อยู่จำพรรษาในเมืองเวรัญชา ได้ฉันแต่ข้าวเหนียวตลอด3 เดือน ในชาติก่อน เมื่อนักมวยกำลังชกกัน เราได้กันบุตรชายนักมวยปล้ำไว้ ด้วยผลกรรมนั้นเราจึงเกิดความทุกข์ที่สันหลัง ปวดหลัง ในชาติก่อนเราเป็นหมอรักษาโรค ได้ถ่ายยาให้ลูกชายเศรษฐี ถึงแก่ความตาย ด้วยผลกรรมนั้น เราจึงป่วยเป็นโรคปักขันธิกาพาธ ครั้นนั้นข้าพเจ้าชื่อว่าโชติปาละ ได้กล่าวกับพระสุคตพระนามว่ากัสสปะ ว่าการตรัสรู้ที่โคนต้นโพธิ์จักมีมาแต่ที่ไหน การตรัสรู้หาได้ยาก ด้วยผลกรรมนั้น เราจึงได้บำเพ็ญทุกขกิริยานานถึง6 ปี ต่อจากนั้นจึงได้บรรลุพระโพธิญาณที่ตำบลอุรุเวลา แต่ว่าเราก็มิได้บรรลุพระโพธิญาณที่สูงสุด ด้วยผลกรรมนี้เราถูกกรรมในปางก่อนตักเตือนแล้ว จึงแสวงหาโพธิญาณผิดทาง เราสิ้นบาปสิ้นบุญแล้ว ปราศจากความเร่าร้อนทุกอย่าง ไม่มีความโศก ไม่มีความคับแค้น ไม่มีอาสวะ จากปรินิพพาน พระพุทธชินเจ้าได้ทรงบรรลุกำลังแห่งอภิญญาทั้งปวงแล้ว ทรงพยากรณ์โดยมุ่งหวังประโยชน์สำหรับหมู่ภิกษุที่ใกล้สระใหญ่ชื่ออโนดาตด้วยประการฉะนี้แล ได้ทราบว่าพระผู้มีพระภาค ได้ทรงภาษิตธรรมบรรยายพุทธประทาน ชื่อบุพกรรมปิโลติ ซึ่งเป็นพุทธจริตของพระองค์ด้วยประการฉะนี้แล สุดท้ายนี้ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎกจงเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการคณะพระอาจารย์ธรรมสวัสดีครับ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นการสาธยายพระไตรปิฎก โดยสามเณรภัครพล ปาน